เสือเสือร้องไห้หรือเสือสะดุ้งไฟคือยังบ่าวเฒ่า
พ่อ พ่อ
ไอ้บ่าวเฒ่าเพิ่นเว้า
พ่อ
จ้ะ สวัสดีพี่น้องครับผม นี่มาเฮามาย่างเสือครับ เสือฮ้องไห้ย่างครับ กินดิบๆมันหยาบๆจังเลย ซึ่งอากาศมันเย็นครับผม ก่อนอื่นเข้ามาดังไฟก่อนเลยครับ มา
เดี๋ยวจะสอนด้วย
ดังไฟเลยพี่น้องก่อน
ไม่อยากได้สติ๊กเกอร์แล้ว
ติดบ่
เออ
ติดบ่ ดังไฟครับ กินนี่ยังจน
กินนี่
เอามาย่างอยู่ให้อยู่หน้าครับมื้อนี้มาเฝ้าหน้า
บ่ได้เฝ้า
<laughs> เขาเอาดินมาถมครับ มาเฝ้าหน้า
บ่ได้เอามาถม
ใส่ทานครับที่นี่ ใส่ทานลงไปครับ เอาครับพี่น้องที่นี่เขาก็ไม่เฮ็ดเจียวนะครับ ใส่ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว
ให้เขาเช็ดจับ
ข้าวคั่วเด้อ
แค่เดียว
โอเค
แค่ ได้ไหมแค่กี่ก็
พริกว้าย มันสิแสบเด้ ใส่ลงไปใส่พริกครับพริกป่นครับผม
เอาแบบ
น้ำจิ้มดีมากครับผม
จริงๆว่า
เอาฉีดใส่
ใคร
ฉีดลงหลายๆ ฉีดจัง เออ นี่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 
มีขึ้น
นี่ครับ
ก็ไปให้ผมกูโดน
ไป บ่ได้ต้องมา
ใส่อีกใส่หลายๆมันเสียบ ผงชูรส เอาละ ปลาพี่น้อง
ห้ามตาย ให้เบิดวะ
บัว <laughs> ใส่หมดจังไง ใส่ลง บีบบีบ อู้ พอก่อน เอาก็มาใส่หอมซอยหอมใส่ยังไง
หอมเลย
แต่ว่านี่เขา บ่ได้ใส่บ่ใส่บีนะครับเออบ่ใส่อันเพีย
อืมอืมอืม
ตีนสิ
ใบมะกรูดนะครับผม
เราชีเอาไส้เอง
เอาใส่
นี่เจ๊
จ้า
เนี่ย
จ้าวางลง
มืดเลยสีข้น
โอเค
ใครมา มันมา นี่ละเชิญเลย
ให้เราใส่ลงเอง
หอมครับผม
พ่อให้เราใส่ลงเองเด้อ
จ้า
ไม่ต้องว่าให้พ่อใส่
นี่ครับ
แล้ว นี่เด้อ
เอาไปสิมาข้นนะครับ เอา ใส่ตรงนี้ครับน้ำจิ้มงัวครับ
กินเนื้อ
เอา มาชิมมันกันนะ สูตรมาหน้าตาอย่างนี้ครับ
นั่นใจเด้อ ใช่ปะ
จับแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาหมักเนื้อครับ
กดกระดิ่ง
กระดิ่งเนื้อย่างเนื้อครับพี่ เตาเอายุ่งทางกันช่อง ย่างเสือร้องไห้ครับผม
มันก็ลงที่เลิกอะ ที่เอาใส่เองเลย
ใส่ใส่
อันนี้
มึงพี่น้องนี่ ได้อ่านมาครับเลยครับ
เดือกัน
เนื้อเสือร้องไห้
อังกันยัก
อร่อย
เสือร้องไห้ต้อง สั่นไขมันพี่น้องเอ้ย สุดยอดมากเลยครับผม เสียห้องยังไงเสีย
โอ้ย
<laughs> คือสิบรู้ นี่ครับ
เดี๋ยว ตายไม่ให้
เขาใส่เตาอยู่มั้งเดี๋ยวใส่ มาย่างกันเลยพี่น้อง
อย่างนี้
เออ มันจะคว่ำ เสือร้องไห้ เสือร้องไห้นี่ กินเทื่องดิบๆก็ได้เด้พี่น้องนี่
กินบุหรี่บ่ได้หรอ
กินได้ได้แล้วเนาะ
กินบ่ได้
ได้
กินไร
มันจะจะกินให้มึง
กินน้ำ
กินบ่ได้อ้าย ต้องให้สุกก่อนนิดหน่อยต้องกินสุกเข้าใจไหม เอา นี่ครับ ล่น โอ้ยอย่าว่าจังเดียวก็แล่นกายไฟครับนี่ นี่เสือกายไฟไปวางสั่นรวด น้องพี่น้องเนาะ ตอนงามๆให้พี่น้องมึง นี่ครับผม สุกนอกนุ่มในครับ เอามันสิฮัก นี่ครับ เจียวของผมของเขาครับ อร่อยมากครับ นี่ก็ย่างไปเรื่อยครับ นี่ครับ มา เขาทำกันพี่น้องเลย ครับ
อ่าฮะ กินน้ำ
หืม
น้ำ
มันบ่สุกเลย คุณถ่ายกินน่ะมันสุกไหม อ้าว นี่จีย่อยใส่ตาเลยนี่
เอ๊ะ กิน
เบิ่งแล้วตามตัว มาพี่น้อง อันนี้ตอนหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งอ่ะ
หวานปะ
ให้
อืม
สู้ไม่ไก่กล่องนะ
เอาไปเรียกเย็นแล้ว กินไฟก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พัก พักอีหยัง
ผักกูขาว
ติดติดเป็นเส้นมันมัน
กูเท่า
ร่มยังไงพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะ ขม
หอมแดง
กินไปเบอร์ที่นาง
น้องกินบ่
กินลูก
ทำได้บ่
ทำไร หาน้ำตาลมาใส่ให้แน่ น้ำตาลมันดูใส
อืม
หนัง กินเอาของครัวก็ได้ ชาวสัว มันดูใส ขัวมันดูใส
อหย่างเหรอ
อืมซ่อนแหม
ว่าบ่มี
เอาไม่ใช่ซ่อน
บ่
ดูเนี่ยเดี๋ยว
เออ ถ้วยถ้วยแหม
เปิดก็บ่มี
โอ้ย ชิมไม่ทานเขาถั่ว บนเนี่ย
โอ้ย
บอะไร
เดี๋ยวแม่ก็พ่อนะแม่ตัวเล็กนี่ก็
ที่แก้มที่แก้มกินเลย
อืม
ถั่ว
นี่พี่น้องเอ้ยกินไปน้ำย่างไปน้ำครับผม สุดยอดครับ
อ่ะ
สามสั้นสี่สั้นครับสลับกันเนื้อกับมัน
อ่ะ
สุดยอดครับ พี่ไม่พี่น้องมึงครับ
อ่ะ
อร่อยมากครับ
เอาตัว
พี่น้อง
ตาแดงว่ะ
อย่านอนลง
เอาไปออกตัว
มันเฮ็ด
กินน้ำอย่างไร
เอาแบง เอาแบง
ว่า
เอาแบง อย่านอนลง มันเฮ็ดซ่านี่เฮียใส่
จับยำกันครับ นี่ครับ
ฮะ
ลมพัด
หน้าแบงนางเออเอาแบงนาง
ลมพัดวี่วี่พี่น้อง
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
แต่ปะ
เปิด เปิด
อยู่เฮ็ดหยัง
เฮ็ดอันนั้น
อืมเฮีย เอาล่าล่า
เออใช่ใช่
สำหรับคลิปนี้ครับ
ใช่คืนนี้
เอาไว้ดี พอกันคลิปหน้าเลยพี่น้อง
แล้วกันคิดงาน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ